หนึ่งแต้ม พี่น้องมาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ครับผม
นี่ครับผมพี่น้องผลงานนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วว่าสิไปจับต่อ
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง ฝนตกเพราะ แฉะๆนี่แหละครับพาพี่น้องออกมาจับกบจับเขียดนะครับผม พุ่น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 ทั้งหน้า ไปครับ ฝนตกแต่ว่าก็บ่แห้งปานใดนะครับ พี่น้อง ออกมาหาเบิ่งเขียดเบิ่งกบกะเห็นพอเห็นโตอยู่ครับผม ก็คอยมาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อ ยังไงเลยพี่น้อง บักเอฟเฉียดใหญ่เฉียดใหญ่ นี่นะครับเฉียดใหญ่ หนึ่งแต้ม โอ้ย อีกตัวหนึ่งครับ เอ๊ะตัวยังไงเลย โอ้ยไปอีกแล้ว เขียดโมนี่เขียดโมนี่ เขียดตัวนี้ดิครับผม นี่ครับ บริโคบิก อุ้ย กบพี่น้องพ่อกบโอ้ย พี่น้องกบกบกบเดี๋ยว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  พี่น้องมาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ครับผม โอ้ยบักยังไงเลยครับ สมวกแข้งเอาครับพี่น้อง นี่อยู่นี่พ่อสองตัว พ่อสองตัวนะครับได้ตัวหนึ่ง เสียดายฝนมันเซาตกนะครับโอ้ย ก็สันนี่สิได้หลายตัวเติบอยู่ครับ แม่ผุนตาหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวขอจัดการกับตัวนี้ก่อนครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บับโอ้ยเรียบร้อย นี่ครับผม พี่น้องครับนี่ครับผลงาน เดี๋ยวสิไปพักกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวสิได้จับต่ออยู่ครับผม เพราะว่าเขียดตอนนี้มันเริ่มแค่นะครับฝนบ่ตกก็จะฝนมันสิตกรอบดึกๆนะครับฟ้ามันครึมๆเดี๋ยวคอยจับกันไหมนะครับ เดี๋ยวขอตัวพักกินข้าวกันครับผม นี่อันนี้ก็พอได้กินแล้วครับเขียดออกหลายแต่ว่าแค่ ยังแค่เลยพี่น้อง กบก็พอมีเห็นนะครับ
นี่ครับผมพี่น้อง ผลงานนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วว่าสิไปจับต่อ ปรากฏว่าฝนบ่ตก ฝนบ่ตกกะขี่รถเข้าบ้านทันแล้ว นี่ครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หลายเติบอยู่ครับนี่ ส่วนมากจะเป็นเขียดโม่นะครับ กบอีกตัวสองตัว แล้วก็มีอึ่งอีกนิดหน่อย ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ พอได้หากินก็ได้กิน พอได้บ่หาก็ซื้อเอานะครับ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม